สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีพับกล่องแมสนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ประสบปัญหาว่ากล่องแมสมันพับยังไงนะคะ นี่ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ
หยิบขึ้นมา กลับด้าน บิดออกแล้วกดด้านข้างนี้ลงก่อน ลงทั้งสองข้าง จากนั้นกดด้านในนี้ลงไป ที่มันมีทั้งสองข้างแบบนี้ สองข้างยื่นขึ้นมาแบบนี้กดลงไป
พับตามรอยนะคะ จะมีรอยให้
เนี่ยพอเอากลับขึ้นมาเห็นไหม ตัวนี้ที่มันแปลว่ามีเงี้ยงออกมาเนี่ยให้มันอยู่ด้านใน ด้านใต้ ทั้งสองฝั่ง พอเข้าไปทั้งสองฝั่งแล้ว จากนั้นก็กดฝั่งนี้ลงมาโดย กดลงให้เหมือนกับเราจะพับ ให้มันเข้าที่มันจะลงเข้าไปเอง มันจะเข้าไปเองแค่นี้เรียบร้อย
เทนเทน
ด้านในเราก็แต่งนิดหน่อย ดันนิดหน่อยแล้วก็พับแค่นี้เรียบร้อย
เทนเทนเสร็จแล้ว เอาใส่ได้ดิเอาใส่ได้ดิ
แล้วก็แมสใส่ได้เลย บรรจุได้เลยหนึ่งกล่อง
บรรจุผลิตภัณฑ์ ฉันแทน
ปิด ให้เรียบร้อย นี่
เราจะประสบปัญหาพับตูดแมสพับตูดกล่องแมสไม่ค่อยเป็นกัน
นี่ นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะในอีกใบหนึ่งหน่อยเผื่อคนดูไม่ทัน
ใบหนึ่งนะครับ บิดขึ้นมา บิดออก
โอ้ปวดขา
กดด้านในเข้าไปด้านข้างเข้าไปสองข้าง ด้านข้างเข้าไปสองข้างปั๊บ ต่อไปด้านนี้กดลงไป ตอนยกขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้าที่มันเอง กดนี้เห็นไหมเข้าสองข้างข้างข้างมันเข้าแล้ว แล้วพับนี้ลงมา กดนิดนึง ปึ๊บ ให้มันเข้าไปแค่นี้เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
พลิกกลับมาเทปพับปั๊บ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีพับกล่องแมสเรา
ก็บรรจุ เรียบร้อยครับ
ใครประสบปัญหาว่าพับกล่องแมสพับไม่ได้สักทีนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ